เดี๋ยวก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับ วันนี้ผมมีร้านกล่องสุ่มไก่ตัน Blox Fruits มาแนะนำนะครับผมนั่นคือร้าน Deviantshop นั่นเองนะครับมีสินค้าแนะนำดังนี้นะครับผมคือกล่องสุ่มไก่ตัน V1 นะครับกล่องสุ่มไก่ตันมีโอกาสได้รับไก่ตันมูลค่าสูงนะครับและมีกล่องสุ่มไก่ตัน V2 นะครับกล่องสุ่มไก่ตันการันตีไก่ตัน 100% นะครับผมและนอกจากนั้นนะครับผมยังมีกล่องสุ่ม Robux ลุ้นรับรางวัลใหญ่สูงสุด 22,500 Robux ด้วยนะครับผม โอเคนะครับผมก็สวัสดีทุกผู้ชมกันอีกแล้ว วันนี้ผมจะเปิด 200 แคปซูล มา ผมขอละ มันไม่การันตีนะครับ part นี้ ผมขอเพโรน่าได้ไหม ผมตามหามา4คลิปแล้วนะ เนี่ย เป็นคลิปที่4 ขอเถอะ เพโรน่าเอ๋ย มา ผมจะซื้อเลยนะครับ ตอนนี้ในกระเป๋าผมมีอยู่ 33อันนะครับ ผมจะซื้อเท่าไหร่ดีวะ แป๊บนึงนะ 33 อ่ะ ซื้อไปก่อน อันนี้ 43 53 63 73 83 93เปิด100ลูกก่อนแล้วกัน เปิด100ลูกแล้วค่อยมาอันนี้ใหม่ เอ้ย ซื้อทีเดียวให้หมดแล้วเอาไปถ่ายปกเลยดีไหมวะ <laughs> ใช่ไหม ผมว่าซื้อทีเดียวไปเลยดีกว่าไม่ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา <laughs> แป๊บนึงขอซื้อให้ candy หมดเลยนะ ผมจะซื้อ candy หมดเลยนะ ได้เท่าไหร่ก็เปิดเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวผมตั้งชื่อตามที่เปิดเลย เปิดเท่าไหร่ก็เท่านั้นแหละ มา ขอเพโลน่าได้ไหม เพโลน่า ตอนนี้มันฟาร์ม ผมฟาร์มไปเพราะว่ามันมีคูณ2อีเวนต์นะ อีเวนต์ เอ้ย ไม่ใช่คูณ2ดิ คูณแบบ ไม่ใช่คูณด้วย บวก 50% candy นะ มา สับสนไปหมด ขอซื้อก่อนนะครับผม โอเค หมดละ เท่าไหร่เอ่ย 250 ลูก โอ้ ทำไมเลขมันสวยจังวะ มา ผมจะเปิดรัวๆเลยนะครับผม รัวๆ แบบรัวๆ ขอเพลนะ เพลนั้นแตกเลยก็ได้ ปึ้ง โอ้ ตอนนี้มี skin legend ที่ผมยังไม่ได้คือโกโจนะผม ผมอยากได้โกโจเหมือนกันนะ ถือว่าตามหาโกโจไปด้วยเลยนะตอนนี้ ไม่ว่าถ้าแบบถ้า mythic จะออกก็ออกได้นะ เฮ้ย มาดูลาตกใจหมดเลยแม่ง โอ้ โอ้ก่อน โอ้โห ตกใจอีก <laughs> เปิดต่อ เปิดต่อ รัวๆ รัวๆ โอ้โห เนี่ย ถ้า limited มามันจะออกมาตัวแรกใช่ไหมทุกคน ใช่ใช่ โอเค นะ ไปคุยกับตัวเองได้เลย โอ้มันไม่ออกเลยวะ คือแบบมาให้ดีใจหน่อยดี มันจะหมดอีเวนต์ ฮาโลวีนแล้วขอหน่อยเถอะ มันจะไม่ได้เพโลน่าจริงๆหรอวะอีเวนต์ฮาโลวีนเนี่ย มันจะไม่มาแล้วนะเว้ย โอ้โห โอเค legend ยังไม่ออก เกลือไปไหมอ้าว skin เต็ม โอ้ยอย่าไม่โหลดว่ะ เมาส์ผมแม่งก็จะพังแล้วนะมันชอบกดรัวๆนะแม่ง จะพังแล้วเมาส์กูโอ้ยโอ้โห นี่ <laughs> โอ้ย เมาส์จะพังแล้วผม เอ้า โอ้ยเออไม่หายว่ะเอ้ยระบบเกมดีนะ ผมชอบกดภาพแบบเนี้ยแต่มันไม่หายให้โอ้ยโอ้ย พับจอยละ ระบบดีนะ แป๊บนึงนะครับขอขายก่อนเกลือเยอะเกิน โอเค ผมน่าจะสุ่มเปิดได้อีก เอ้ยถ่ายรูปไปก่อนลืมโอ้สุ่มไป50อันแล้วลืมกดถ่ายรูปไม่เงย มา โอ้โหมันไม่ออก โอ้ยเกลือเหลือเกินเกลือเหลือเกิน โอ้โห มันจะการันตี2อันติดไม่ได้ด้วย คนอื่นไม่เห็นดวงซวยแบบนี้เลย แป๊บนึง ผมขอขึ้นไปด้านบนนะผม <laughs> แก้เคล็ดเลย สุ่มอยู่ที่ต่ำมันไม่ได้เรื่องเลยสุ่มอยู่ที่สูงบ้าง นะ ไป โอ้โห ต่างกัน ได้เถอะนะได้เถอะ เพโลน่าเพโลน่าเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห ตาจะไหล ผ่านไป100แล้วครับผม legend ยังไม่ออกสักตัวเฮ้ยเอ้ยออก2ตัวติดเมื่อกี้ออกตัวอะไรวะตัวแรกมองไม่เห็น อ๋อเซล ผมไม่มีไป <laughs> สุ่มต่อดีกว่า โกโจก็ได้ โอ้ย มันไม่คิดจะออกจริงๆเหรอ แหม โอ้โห โอ้ย เจ็บมากเลยอ่ะ เฮ้ย โอ้โหโอ้ เฮ้ยออกแล้วตัวหนึ่งโอ้ยแต่มึงไม่ใช่เพโลน่า แต่เอามาก็ดีเอามาก็ดี โอ้ย ขาดเพโลน่าตัวเดียว ไม่ไงตัวที่อยากได้มันไม่ออกนะทุกคนโอ้ยอีโตมาสวย ให้หนึ่งล็อกก่อนบุ๊ก ล็อกก่อนล็อกก่อน เอาเต็มขอขายแป๊บนึงนะผม เฮ้ยบุ๊กมาวะ จะเพโลน่าไม่มา มันต้องมาแล้วหรือเปล่าเพโลน่าเอ๋ย มันต้องมาแล้วหรือเปล่า เมาส์ก็จะพังแล้ว เดี๋ยวต้องซื้อเมาส์ใหม่ละ เอ้า เนี่ยโอ้โหมันชอบเป็นอะไรไม่รู้ชอบคลิกแล้วไปแบบเดสก์ท็อป แป๊บนึงครับขอขายก่อนนะครับผม ตัวมันเต็ม เสียงผมมันเบาหรือเปล่าวะ คลิปก่อนผมฟังเสียงตัวเองแม่งอย่างเบาเลยผมเลยเร่งเสียงแม่งเต็มสูบเลย <laughs> โอเคหมายถึงเร่งในโปรแกรมตัดต่อนะครับผม โอเคสุ่มต่อเพโลน่าต้องมาแล้วหรือเปล่ามาให้ครบไปเลย โอ้โห มันไม่มา เกลือเทกุล้วน เพโลน่าเพโลน่า โอ้มันไม่มาหรอกอันเนี้ย มันกำลังแบบมันจะล็อกตั้งแต่ตัวแรกอยู่แล้วผมรู้ ตุ้ม โอ้โห รู้ legend ครับ ไม่ก็ skin mythic แต่มันไม่ออกเลยไง โอ้ย bug เพโลน่า โอ้เชี่ย โอ้ย เฮ้ยมาทำไม เชี่ย เพโลน่ากู มึง limited มา2ตัวแต่มึงไม่มีเพโลน่า กูโกรธมากเลยนะเชี่ย <laughs> โฮ้ยตกใจหมด โอ้ยเซลมาตกใจ โอ้ยล็อกไว้ล็อกไว้ <laughs> ล็อกไว้ให้หมด เฮ้ย เพโลน่าเพโลน่า โอ้โหมันไม่มาวะ มา ตุ้มมา โอ้โห เบื่อหน้าเดกู เพโลน่าเพโลน่า โอ้โห จะหมดแล้ว เอ้าเต็ม เฮ้ยน้อ ขอขายตัวแป๊บนึงนะครับผม ไม่ใช่ขายตัวเด็กขาย skin นะ โหยได้ไม่ได้เพโลน่าวะ ไอ้เชี่ย มัน <laughs> ทำไมแบบดูคนอื่นสุ่มเขาได้เพโลน่าตัวแรกกันวะ กูแบบไม่ได้ กูอยากได้มากเลยนะโอ้โห ทำไมเพโลน่าแบบหักหลังกันอย่างเงี้ย <laughs> มาต่ออีก40อันครับขอให้มีเพโลน่าเถอะขอร้อง ขอร้องขอร้องขอร้องเพโลน่า โอ้ย ไม่มาวะ โกโจก็ไม่มานะเพโลน่าก็ไม่มา อะไรอยากได้ไม่มาเลย โอ้โห โอ้ยตกใจหมด เพโลน่า โอ้โห มันไม่มาว่ะ เชี่ย ไม่มาจริง ไม่มาจริงดิ นั่นไงไม่มา <laughs> โอ้ย เฮ้ย เฮีย ตกใจหมด โอ้ยสีชมพู สวยสวยสวย สีชมพูแดงแน่เลยผมว่าสวยมากโอ้โหชอบว่ะ เอ้ย ได้อยู่ถือว่าคลิปนี้250ลูกได้ mythic 3อัน มี skin 1กับตัวละคร2ซึ่งซ้ำ โอ้ ใช้ได้ใช้ได้ ก็ถือว่าไม่เกลือนะสำหรับผมคือไม่เกลือ แต่มันไม่ได้ที่ต้องการไง นั่นแหละ นี่ชมพูแดงนี่ด้วย สวยครับสีนี้ ผมเก็บไว้ขาย <laughs> เก็บไว้ขาย เอาอะไรเฮ้ยกูเกลือเยอะละ ขอเงินบ้างแม่ง เนี่ยเงินค่าหมาใหม่กูเลยเนี่ยโห <laughs> โอ้ยรีวายไม่ขาย โอเค เงินค่ามาใหม่ครับ ตัวนี้ เก็บไว้ดองเอาไว้แบบรอแบบอีเวนต์มันหมดเลยนะผม รอราคามันขึ้น <coughs> แป๊บหนึ่งนะ แหม ของ Evo Moria กับไอ้บุ๊กนี่มันราคาเท่าไหร่วะ ผมจะไปเก็บ Evo นะผม ผมขอ Evo มันก่อนแล้วกัน 5,000 5,000 5,000 เอาผม เก็บให้ได้10,000ก่อน โอเคนะครับผม คลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ สุ่มแค่250นะครับผม ไม่สุ่มต่อละ ไม่สุ่มต่อแล้วนะ โอเค บ๊ายบายนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้า มันต้องมีคลิปหน้า น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายแล้ว เพราะมันจะหมดแล้วนะผม บ๊ายบายนะครับผม เจอกัน EP หน้า บ๊ายบายครับ ไม่มีอะไรจะพูดแล้วครับ บ๊ายบาย